สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 ครับ วันนี้ผมก๊อฟ Catch5 ครับ จะมาแนะนำเทคนิควิธีการใช้งาน Paint นะครับลบภาพพื้นหลังออกอัตโนมัตินะครับบน Windows 11 เวอร์ชัน 23H2 นะครับเวอร์ชันล่าสุดนะครับต้องบอกว่าใครที่อัปเดตเวอร์ชันนี้นะครับก็คือเวอร์ชันล่าสุดนะครับ 23H2 เนี่ยหนึ่งในฟังก์ชันนะครับ key highlight ของเขาก็คือ Paint นะครับมีการอัปเดตตัวโปรแกรม Paint มาในเรื่องของฟังก์ชันในการลบภาพพื้นหลังออกอัตโนมัตินะครับซึ่งพี่ก๊อฟคิดว่าเป็น key highlight เลยนะเพราะว่าในส่วนของฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยพี่ก๊อฟก็ดูแล้วก็อาจจะมี detail นิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นฟังก์ชัน Paint เนี่ยพี่ก๊อฟคิดว่าเป็นฟังก์ชันสำคัญที่สามารถนำไปใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะครับซึ่งการใช้งานฟังก์ชันในการลบภาพพื้นหลังนั้นทำยังไง ไปชมกันเลยครับ
เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการใช้งาน Paint นะครับในการเอาภาพพื้นหลังออกอัตโนมัตินะครับบน Windows 11 เวอร์ชัน 23H2 นะครับเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับใครที่อัปเดตมาแล้วจะใช้ฟังก์ชันนี้ได้นะครับเริ่มต้นง่ายๆครับก็คือมาที่ค้นหานะครับให้เราพิมพ์คำว่า Paint นะครับ เพื่อที่จะหาแอปนี้นะครับพอพิมพ์เสร็จนะครับในส่วนของคำว่า Paint นะครับเราก็จะเจอในตัวของไอคอนแอปตัวนี้นะครับกดเข้าไปครับ นะครับเราสามารถกดไฟล์นะครับแล้วก็กด Open นะครับแล้วก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการนะครับอย่างเช่นรูปนี้นะครับ แล้วเราก็ ปรับขนาดไปแบบนี้ ยังใหญ่หน่อยนี่นะครับ พี่ก๊อฟต้องการลบภาพพื้นหลังออกนะครับเอาเฉพาะพี่ก๊อฟนะครับพี่ก๊อฟก็กดมาที่หัวข้อนี้ครับสัญลักษณ์ตรงนี้นะ remove background ครับ remove background ตรงนี้นะครับกดได้เลยครับปึ๊บ พอเรากดเข้าไปนะครับ ระบบจะทำการเนี่ยฮะ remove ภาพพื้นหลังออกนะครับไดคัตเฉพาะตัวเรานะครับบุคคลนะครับออกมานะครับจากนั้นให้กดในเรื่องของไฟล์ครับเราเลือกได้ไม่ว่าจะเป็น save นะครับก็คือทับไปเลยนะครับหรือจะเป็น save as นะครับ save as เนี่ยสามารถเลือกได้หลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น PNG JPG BMP นะครับแล้วก็ GIF นะครับอันนี้แล้วแต่เราเลือกเลยครับสมมุติว่าเราต้องการภาพเป็น PNG นะครับก็กดไปที่ save PNG นะครับกดตรงนี้นะครับ แล้วก็ save ได้เลยนะครับ คราวนี้เรามาดูรูปที่เราเซฟออกมานะครับ นี่นะฮะก็จะเป็นรูปที่เราเซฟออกมานะครับเห็นไหมนะครับง่ายๆเลยนะครับ ในส่วนของคนเนี่ยจะง่ายหน่อยนะครับถามว่ามันร้อยไหมก็คือแบบดีมากขนาดแบบฉลาดเลยไหมก็ต้องบอกว่ามันจะมีจุดบกพร่องบ้างนะอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นสมมติเอาเป็นรูปนี้นะครับ แล้วก็ คือถ้าสีมันคล้ายๆกันนะครับแล้วก็มีวัตถุบางอย่างมันจะหายไปนะครับยกตัวอย่างก็คือกดเนี่ย remove background นะครับ จะเห็นว่าขาหายไปเลยเห็นไหมนะครับเพราะมันก็ยังคำนวณไม่100%แต่ว่าก็ยังสามารถช่วยใช้งานได้นะครับอันนี้ระดับหนึ่งนะอันนี้ก็คือเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่ออกมาช่วยเหลือเรากรณีที่เราต้องการทำภาพเร่งด่วนนะครับแล้วเราไม่ต้องเสียเวลามานั่งไดคัตนะครับเราก็สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้นะครับเหมาะมากกับการที่แบบอย่างเงี้ยนะครับเราต้องการเอาภาพเฉพาะ มือคนกับตัว iPhone ใช่ไหมฮะเราก็กด remove background ออก นะครับเราก็จะได้ภาพที่เราต้องการ แล้วก็นำไปใช้งานได้นะครับหรือภาพบุคคลแล้วก็จับลากลงมาแล้วก็ มา ปรับดูนะครับ แล้วกด remove background ปึ๊บ เห็นไหมนี่ก็สามารถใช้งานได้ แล้วก็สามารถเลือกเซฟไฟล์ตามที่ต้องการได้ นี่ขั้นตอนในการใช้งาน Paint นะครับ ในการเอาภาพพื้นหลังออกโดยอัตโนมัตินะครับ ง่ายๆเลยนะครับ กับคนที่ใช้งาน Windows 11 เวอร์ชัน 23H2 นะครับ เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ ใครที่อัปเดตมาแล้วก็ลองนำเทคนิคไปใช้งานกันดูนะครับ
และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจพวกเรานะครับสามารถกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป หรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ